ถ้าพูดถึง บริบทเดิมนะครับ ตั้งแต่ องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามประสบปัญหาที่สุดก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่นอกเขตชลประทานนะครับ แต่หลังจากปี 2557 เป็นต้นมานะครับ เราได้นำนวัตกรรม ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับพอมาปี 2562 นะครับ เราก็ได้เปลี่ยนชื่อ จากการบริหารจัดการน้ำนอกเขตชลประทานด้วยระบบของธนาคารน้ำใต้ดินเป็นธนาคารน้ำใต้ดินแบบพอเพียงนะครับ สาเหตุที่เราเปลี่ยนก็เพราะว่าเนื่องจากการทำระบบของธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยมันมีมากมายหลายเกินไปทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีทั้งทำแบบถูกหลักในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำทำแล้วไม่ถูกหลักบางพื้นที่ก็ใช้วัสดุ ที่มันเป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมเช่นยางรถยนต์เช่นขวดน้ำพลาสติกนะครับ เราก็เลยอยากสร้างมาตรฐานของ SGB ก็คือ Sufficiency Groundwater Bank ก็เลยเปลี่ยนชื่อว่าเป็นธนาคารน้ำใต้ดินแบบพอเพียง หลังจากที่เรามีการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบของธนาคารน้ำแต่ใต้ดินแบบพอเพียงนะครับ ปรากฏว่าปัญหาน้ำท่วมทำให้เราฉุกคิดขึ้นว่าหลังจากที่เรามีน้ำอย่างอุดมสมบูรณ์เราจะ ชักชวนพี่น้องที่อยู่ต่างถิ่นมาประกอบอาชีพ บ้านของตนเองก็คือโครงการสำนึกรักบ้านเกิด ก่อนที่เราจะนำในเรื่องของการประกอบอาชีพอย่างเป็นมรรคเป็นผลนะครับ และก็มีประสิทธิภาพ เราก็เลย ทำในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในเรื่องของการป้องกัน การเพิ่มศักยภาพนะครับ แล้วก็การแก้ไข นะครับ ระบบที่มีอยู่โดยการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรม ประเภทของเซ็นเซอร์เข้ามาตรวจวัดนะครับ แล้วก็ใช้ระบบ IoT หรือ Internet of Things นะครับ มาเก็บข้อมูล มาทำฐานข้อมูล เพื่อที่จะ เป็นการพัฒนาและก็เป็นการเพิ่มศักยภาพ สิ่งที่เรามีอยู่ให้เข้ากับเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมมากยิ่งขึ้นครับนวัตกรรมของโครงการก็คือต้องเข้าใจว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับ ฉะนั้นการสร้างมาตรฐานในระบบของธนาคารน้ำใต้ดิน มีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนและจะ ทำในพื้นที่แค่นี้จะเหมาะสมมากน้อยเพียงใด 7 8 ก็เราก็รวบรวมคำถามนะครับ ก่อนที่จะรวบรวมคำถามเสร็จเราก็มาสร้างมาตรฐานเพื่อให้ตอบคำถามให้มาตรฐานยิ่งขึ้น โดยการนำ นวัตกรรมและเทคโนโลยีของอุปกรณ์ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าระบบเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ก็คือการตรวจวัดนะครับ หรือการตรวจจับน้ำ ชั้นน้ำใต้ดินก็คือเราก็ทำบ่อสังเกตการณ์แล้วก็ฝังเซ็นเซอร์ลงเข้าไปในชั้นน้ำใต้ดิน ตรวจวัดน้ำผิวดินเพื่อที่ให้มันดูพฤติกรรมระหว่างน้ำบนดินกับน้ำใต้ดินมันมีพฤติกรรมในการซึมยังไง แล้วก็ปนเปื้อนมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มันไหลมาถึงต้นทางกลางทางปลายทางใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ก็ใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจวัดน้ำผิวดินนะครับ แล้วก็ใช้พวก แอปพลิเคชันเขาเรียกว่า Command Center นะครับเชิงพื้นที่มารวบรวมข้อมูลนะครับ จากนั้นเราก็ไปแสดงผลทาง GIS หรือทางพื้นที่ส่งในระบบคลาวด์มาที่ เซิร์ฟเวอร์ที่อยู่องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขาม แล้วก็ไปโชว์ที่หน้าจอให้กับพี่น้องในชุมชนเห็นนะครับว่าตอนนี้ วันนี้เดือนนี้นะครับ ปริมาณน้ำใต้ดินเรามีเท่าไหร่ ปริมาณน้ำบนดินเรามีเท่าไหร่ และมีมากน้อยแค่ไหน มีอัตราการปนเปื้อนยังไงนะครับ เราจะทำจุดตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับ เพื่อที่จะวัดผลแล้วก็เอาไปสู่ในเรื่องของการทำสมาร์ทฟาร์ม แล้วก็เรื่องของการลดต้นทุนผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ที่สามารถช่วยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทั่วถึง ผลสัมฤทธิ์ของนวัตกรรม IoT คือตอบโจทย์ในเรื่องของการป้องกันนี่ ได้ผลอย่างดีเยี่ยมก็คือ สมมุติลำห้วยแก้วเราใส่ในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ที่จับน้ำ3จุดก็คือต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำสมมุติว่าน้ำเวลาฝนตกแรงๆพายุเข้าน้ำไหลมา น้ำป่าไหลหลากมา พอมาถึงต้นน้ำนี่มันจะบอกเราเลยว่าลักษณะน้ำมามากน้อยแค่ไหน เราสามารถ ที่จะชี้ให้เห็น ส่งสัญญาณไปคนกลางน้ำกับปลายน้ำว่าอีก1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงน้ำจะไปถึงท่าน ถ้ามันเยอะเราบอกว่าคุณเตรียมตัวนะ มันน่าจะเกิดอุทกภัยได้นะครับ หรือมันน่าจะเกิดน้ำท่วมที่ทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายได้นะครับ แล้วก็มันมีความปนเปื้อนมากน้อยแค่ไหน นี่คือนี่ด้านป้องกันนะครับ ด้านป้องกันเห็นไหมครับไอ้ตัวนี้มันสามารถป้องกันได้อย่างชัดเจนและก็รวดเร็วนะครับ แล้วก็ส่งผลภายในไม่ถึง 5 วินาที เพราะระบบเรียลไทม์ของเราเราจะแสดงผลทุก 5 วินาทีนะครับ ความคุ้มค่า ถามว่าความคุ้มค่าและคุ้มทุนของนวัตกรรม IoT ความคุ้มค่ามันอยู่ที่การประเมินเรื่องของ ว่าเราจะใช้ทำอะไร ความคุ้มค่าของมันก็สามารถแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วยิ่งขึ้น สามารถวางแผนในการทำการเกษตรได้เร็วยิ่งขึ้น สามารถวางแผนในการบริหารจัดการน้ำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่าแล้วก็สิ่งหนึ่งที่คุ้มค่าที่สุดก็คือทำให้พี่น้องในชุมชนนี่สามารถนำในเรื่องของนวัตกรรมไปต่อยอดในเรื่องของการทำเกษตรแบบสมาร์ทฟาร์มหรือเกษตรรุ่นใหม่ที่ทางรัฐบาลกำลังสนับสนุนอยู่ขณะนี้ครับ ถ้าเป็นความยั่งยืนนะครับตอนนี้มันเป็นยุคของที่เทคโนโลยีมีบทบาทมากที่สุดในเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องของการ สื่อสารต่างๆนะครับฉะนั้น อีก10 ปีข้างหน้านะครับ นวัตกรรมของ IoT หรือนวัตกรรมของระบบของธนาคารน้ำใต้ดินหรือการบริหารจัดการน้ำอย่างชาญฉลาดนี่มันก็สามารถจะตอบโจทย์ไป ได้อีกเป็น10 ปีนะครับแล้วก็ยั่งยืนไปถึงการประกอบอาชีพในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็การหาตลาดนะครับการทำเรื่องของ Marketing ที่จะสามารถรู้ว่าเราปลูกพืชชนิดนี้มีตลาดตรงไหนต้องการ เราปลูกพืชชนิดนี้มีตลาดตรงไหนต้องการและเราปลูกพืชชนิดนี้มันจะมีราคาหรือไม่ เพราะว่าถ้าพืชทุกวันนี้นะครับถ้าเราปลูกเยอะมันก็ทำให้ราคาเราตกแต่ถ้าเราปลูกพืชที่พอเหมาะพอสมกับสถานการณ์หรือความจำเป็นมันก็ทำให้ราคาของพืชผลทางการเกษตรดีขึ้นครับ จริงๆการมีส่วนร่วมในเรื่องของระบบ IoT นะครับหรือเทคโนโลยีการบริหารจัดการน้ำอย่างชาญฉลาดด้วยเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมนะครับเราต้องขอบคุณบริษัท True Vision นะครับที่เห็นความสำคัญและก็ได้นำในเรื่องของซิม IoT ซึ่งมันจะต้องแตกต่างจากซิมที่เรามีอยู่ปัจจุบันก็คือสามารถเป็นช่องทางของมันได้เลยนะครับส่งมาที่ตู้ส่งมาที่เซิร์ฟเวอร์อยู่ที่อบต.เก่าขามก็จะเสถียรยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีหน่วยงานของกรมทรัพยากรน้ำนะครับที่พยายามที่จะผลักดันให้ การบริหารจัดการน้ำตามลุ่มแม่น้ำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลุ่มแม่น้ำป่าสักลุ่มแม่น้ำโดมหรือลุ่มแม่น้ำมูลนะครับที่ส่วนของกรมทรัพยากรน้ำ รับผิดชอบอยู่อยากให้พี่น้องในชุมชนเห็นว่า ต้นน้ำเป็นอย่างไรกลางน้ำเป็นอย่างไรแล้วก็ปลายน้ำเป็นอย่างไร สำหรับหน่วยงาน ที่รับผิดชอบภายในองค์กรนะครับของเราก็จะมีส่วนของสำนักปลัดนะครับแล้วก็กองช่างเป็นผู้ดูแล กองช่างก็จะเป็นผู้ดูแล เรื่องของการบำรุงรักษานะครับการบำรุงรักษาตัวเซ็นเซอร์ตัวอะไรที่อยู่ภายนอกส่วนของสำนักปลัดก็จะดูแลพวกระบบทั้งหมดนะครับแล้วก็แปลงผลมาเป็นค่าให้กับชุมชนได้รับรู้ครับ สำหรับหน่วยงานภาค ภายนอกองค์กรของเรานะครับที่ได้มีมาส่วนร่วมแล้วก็สนับสนุนก็คือ หนึ่งภาคเอกชนนะครับก็จะเป็นส่วนของ True Vision นะครับแล้วก็ ส่วนของภาครัฐนะครับส่วนกรมก็จะเป็นกรมทรัพยากรน้ำนะครับก็ได้มีส่วนมาศึกษาดูงานกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับทั้งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นส่วนกลางและก็กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี นะครับแล้วก็ส่วนอบท.ที่ได้มีการศึกษาดูงานกับเรานะครับแล้วก็เพื่อที่จะไปพัฒนาผลก็เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับแล้วก็ส่วนฝ่ายวิชาการนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์นะครับซึ่งได้ มาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังและก็ได้เชิญพวกเรานะครับได้เชิญพวกเรานี่ไปตั้งฐานเรียนรู้นะครับทั้ง9ฐานอยู่ที่มจรวิทยาเขตนครสวรรค์ครับ
แล้วก็จะไปเขียน guideline ตัวนึงคือภาคประชาชนภาคประชาชนคือหมายถึงว่าคนที่เรามาประชุมเมื่อวันก่อนเราได้สร้างการรับรู้ตรงนี้ก็มีส่วนร่วมไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าภาคประชาชนครับที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับในเรื่องของ IoT ครับท่านนายก
ตอนนี้ภาคประชาชนที่มีส่วนร่วมภายในตำบลเก่าขามของเรานะครับก็เป็น จุดดีนะครับที่เรามี พี่น้องเขาให้ความสนใจที่จะศึกษาและก็เรียนรู้นะครับเขาก็เลยตั้งกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่ม Staff Gate Waterman ก็คือกลุ่มผู้ดูแลระบบนะครับกลุ่มผู้ ดูแลระบบนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการเช็คว่าไอ้ที่เขาดูแลอยู่นะครับตอนนี้ระดับน้ำจากความเป็นจริงก็คือภาพ manual ก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้ากับตัวในมือถือนี่มันสอดคล้องกันไหมนะครับถ้ามันมีอะไรผิดหูผิดตาหรือผิดแปลกเขาจะส่งข้อมูลทางไลน์มาที่ส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามเพื่อที่จะไปดูแลระบบแล้วก็ไปซ่อมแซมแก้ไขนะครับตอนนี้เราก็จะมีกลุ่มพวกนี้นี่เป็นตัวแทนอยู่หมู่บ้านละ1คนทั้ง13หมู่บ้านนะครับที่เขาจะดูแลให้เรา ทุกฐานนะครับทุกอาทิตย์นะครับแต่เขาจะแจ้งเขาจะดูแลทุกวันนะครับเขาจะขับรถไปดูแลแล้วก็จะแจ้งมาที่อบต.เก่าขามว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติในตัวของตัวรับสัญญาณตัวส่งสัญญาณนะครับ